เราก็ต้องโยงออกถูกต้องป่ะทีนี้พอโยงปุ๊บ มันก็โยงมาอันมี5ขา พอ5ขาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย mind map ที่ดีคือแต่ละขามันต้องมีอะไรอีก แตกกิ่งถูกต้องมันเหมือนเป็นรากหญ้าต้องแตกกิ่งมั้ง นี่อันนี้คือ mind map ที่ดี ต้องเป็นแบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณแตกปุ๊บมันมีแค่รอบๆ5อันเนี้ยอันนี้คือไม่ใช่ถ้า PR เช่นไอ้แบ่งเป็นอะไร แบ่งเป็นเพศเพศ เพศหญิงเพศชาย อันนี้ผู้ชายมี อะไรขึ้นต้นในสอเสือขึ้นต้นด้วยหอหีบสมมติใช่ไหมอันนี้มันต้องแยกไปเรื่อยความชอบอันนี้เป็นความชอบเลย ความชอบแยกไปเป็นอะไรดนตรี เกม กีฬา ชอบ ผู้หญิงเซ็กซ์อะไรเงี้ย สมมตินึกออกว่า เวลาคุณคิด mind map ที่ดีต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าวงแล้วขีดขีดสี่อันจบไม่ใช่เพราะการย่อยแบบนี้สมมติคุณทำย่อยแบบนี้ปุ๊บคุณจะต้องทำรายการ YouTube คุณเลือกว่าเฮ้ย อันนี้เพศใช่ไหม เพศชายเพศหญิงเราเลือกเพศชายแล้วกัน แล้วก็เอาเกม อะไรประมาณนี้เห็นป่ะเราเริ่มวงแล้วเลือกอันนี้เลือกอันนี้เลือกนั้นแล้วก็มาทำเป็นรายการใดรายการหนึ่งซึ่งวิธีการเลือก ซึ่งการเลือกวิธีการ mind mapping เนี่ยก็คือก็มาทำให้เราเห็นเนื้อหาที่เราจะชอบมากที่สุด ที่สำคัญคือเวลาเราคิดเขียนวิธีการ mind map อะเวลาเราวงกลมอะพยายามไม่ต้องคิดให้มันสวยงามแต่คิดสิ่งที่เราแบบเฮ้ยมันแวบมาแล้วเขียนไปก่อนได้เยอะ การ brainstorm ที่ดีอะพวกคุณมันต้องคิดเยอะๆมันคิดน้อยแล้วมัน คิดเยอะต้องคิดหลายๆคนด้วยเพราะหลายคนมันมีมุมมองมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันจะทำให้แนวคิดเราดีมากยิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยวจะให้ผมคิดมา อันที่สองเทคนิคแบบ Scamper Scamper เป็นเทคนิคค่อนข้างที่จะ เหมือนบังคับให้เราครีเอทีฟ เหมือนบังคับให้เราสร้างสรรค์งานสมมติว่าคุณต้องทำรายการหนึ่งรายการถ้าเราใช้หลักในการคิดแบบนี้แบบที่สองเลยนะ Scamper ตั้งเลย Scamper S คือ substitute ก็คือว่าการแทนสิ่งของ ถ้าเรียนกราฟิกครั้งที่แล้ว แทนสิ่งของแทนยังไงจำได้ไหม ไอการแทนค่าแทนสิ่งของอะ
ตัวอักษร
ฮะ
อะไรเอาสิ่งของมาแทนตัวอักษร
แทนยังไง แทนยังไง มันเหมือนการแทนค่าเหมือนการแทนค่าการ เห็น ถ้าบอกว่าเปรี้ยวอะไรคือเปรี้ยว มะนาวสีเขียวนี่ออกว่าอันนี้คือการแทนค่าเข้าไปเราสามารถบอกได้การแทนค่าเนาะคอมไบผสม อะไรคือผสมผสมก็คือเช่นเราทำรายการหนึ่งรายการ เอาอะไรผสมกันดีอย่างเช่นรายการท่องเที่ยวแต่เป็นท่องเที่ยวเชิงธรรมะ ท่องเที่ยวไปสวดแผ่เมตตาไปสมมุติเห็นไหมเนี่ยคือผสมแล้ว ประการผสมแบบนี้มันมีแบบผสมแบบสองแบบนะผสมแบบเข้ากัน กับผสมแบบไม่เข้ากัน คุณคิดว่าแบบไหนน่าจะขายได้ดีถ้าเป็นรายการ มันขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายเนาะถ้าใครถ้าผมบอกว่าถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นแบบผู้ใหญ่หน่อยปุ๊บมันก็ต้องมีการผสมให้ดูแบบกลมกล่อมดูแบบไปด้วยกันได้แต่ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นอะไรมาแบบนี้หรือเด็กชอบเขาชอบที่มันแบบ contrast ชอบอะไรดูมีความแปลกใหม่ไม่ผิดแต่สุดท้ายก็ต้องดูว่าเราทำให้ใครดูเหมือนเดิมเนาะต่อไป adapt adapt ก็คือดัดแปลงดัดแปลงหมายถึงอะไรมีอยู่แล้วแล้วก็เป็นไง ดัดแปลงมันเช่น มอเตอร์ไซค์ ดัดแปลงยังไงเติมพ่วงข้างอย่างเงี้ยเรียกดัดแปลงจะบอกให้ modify คืออะไร ปรับ modify คือปรับเลยปรับใหญ่ดัดแปลง adapt กับ modify ต่างกัน adapt คือแค่แบบว่า เล็กๆน้อยๆเนาะแต่ modify คือยังไงเลย เปลี่ยนใหม่เช่นเราบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์เหมือนกันแล้วอยาก modify เติมโมมอเตอร์ไซค์ใหม่คือเปลี่ยนสีใหม่เลยเปลี่ยนหน้ากากใหม่เปลี่ยนอะไรก็ว่าไปเนาะ Put to another use ก็คือว่าหาอะไรใส่เพิ่มเข้าไปให้รายการดูน่าสนใจ สมมุติเราบอกว่าผมมีรายการผมถ่ายรายการอยู่รายการคือรายการหาของในตึก ให้ครบเป็น item หาง่ายฟรี ผมก็ใส่อะไรไปผมก็ใส่ความเป็น วินเทจเข้าไปเช่นคนที่จะเล่นเกมได้จะต้องแต่งตัวชุดไทยในการหาอันนี้เรียกเพิ่มอะไรเข้าไปเพื่อดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นต่อไปก็เป็นเรื่องของ eliminate eliminate ก็คือการเอาออก อะไรการเอาออก วิธีการคิดนี้คือถ้าอะไรมีครบ เราเอาออกมันซะเพื่อให้มันมีอุปสรรคมากยิ่งขึ้นเช่น คุณมาเรียนกันโดยใช้มอเตอร์ไซค์ ผมเอาล้อออกข้างหนึ่งแล้วคุณจะมายังไงเนี่ยเอาออกเหมือนกันคือออกเพื่อให้มีคอนเทนต์เพื่อให้มีอุปสรรคประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อไป reverse reverse ก็คือ ในนี้มันเขียนว่ากลับด้าน reverse คือ ก็กลับด้านหรือตรงกันข้ามเช่น ลองผู้ชายลองมีประจำเดือนสมมุติ มันต้องวุ่นวายขนาดไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ยอันนี้ก็ reverse คือแบบอันนี้ทำไม่เคยทำอะไรประมาณแบบนี้อันนี้เป็นแนวคิดถ้าใครคิดประมาณแบบนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้เรามีไอเดียกระฉูดเลยนะในการทำรายการมันจะทำให้ดูรายการดูแบบสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นเช่น ผมยกตัวอย่างเช่นทำอาหารด้วยของ3อย่างที่มีอยู่ในบ้าน เรามีของ3อย่างอยู่ในบ้านทำยังไงให้มันกินได้อันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็น scramble นะ ต่อไป 5W1H 5W1H เราได้ยินครั้งแรกวิชาอะไร วิชาอะไร
เขียนข่าว
ใครสอน
อาจารย์
ท่าน ใช่ อาจารย์จำเริญสอนถ้าสอนเด็กใครเรียนข่าวปุ๊บ 5W1H มาก่อนเลยว่าใครทำอะไรที่ไหนเนี่ยเขียนยังไงเนาะแต่ในที่นี้คือการทำรายการมันก็ใช้หลักการเดียวกันแต่ว่าแค่เปลี่ยนคำแปลเช่นถ้า who ก็คือทำให้ใครดูรายการเราอะ what จะทำอะไร when จะลงวันไหน where ถ่ายที่ไหน why ทำไปทำไมแล้วก็ how ทำอย่างไรเพื่อเกิดความแตกต่าง อันนี้เรากำลัง หัวเราคือวิชา YouTube เนาะเพราะนั้นพยายามคิดตามว่าเราจะทำรายการนะไม่ได้สอนเขียนข่าวนะแต่อยากให้รู้ว่าสุดท้ายแล้วสุดปุ๊บเราทำรายการเนี่ยไอการใช้หลัก 5W1H คือเป็นการ recheck เองว่าเราจะทำแบบนี้จริงไหมเราทำแบบนี้ให้กับกลุ่มเป้าหมายเราจริงหรือไม่ อันที่สี่แบบ pain point แบบเอาจุดบอดแบบเอาจุด อะไรอ่ะ จุดด้อยเอามาแก้ไขอันนี้ก็มีเยอะนะ อันนี้ก็มีเยอะนะที่ พวก
How to
เอาปัญหาอะไรต่างๆ
อืม
แล้วในช่องนี้จะเอามาช่วยแก้ไขปัญหาได้เช่น คนที่ทำอาหารไม่เก่งเรามีวิธีการทำอาหารยังไงให้อร่อยง่ายๆคนที่อยากพัฒนาตัวเองเรามีวิธีการ อะไรคลิปปรับระบบระเบียบวินัยภายใน30 วันคนไหนอยากออกกำลังกายอะไรประมาณแบบเนี้ย ก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันให้มันเป็น เทคนิคต่างๆใครนอนไม่หลับบ้าง นอนไม่หลับไม่นอนคนละแบบนะเอานอนไม่หลับก่อน ใครนอนไม่หลับใครเคยรู้มั้งการวิธีการนอนหลับ ทำไงให้นอนหลับ
ฟังเพลงครับ
นับเด็กอ้าวบอกนอนไม่หลับทำไงนอนหลับปล่อยไปเถอะ
นับแกะมาเลย
กล้าพูดเลยอ่ะไอ้กล้าพูดอ่ะ ทำไมเปิดเพลงเหรอ กอดแฟนหลับอ๋อ กอดแฟนหลับอ่ะ จะบอกว่าตอนนี้พวกคุณอะระบบกำลัง stable อยู่พอประมาณสัก20ปลายๆปุ๊บมันจะเริ่มรวนแล้วเริ่มรวนหมายความว่าร่างกายคนไหนถ้าใครทำงานเยอะๆนะมันจะยิ่งแบบว่ามันทำให้เรานอนไม่หลับ นอนยากแล้วกัน ผมจะมาแชร์ไอเดียอันนี้จะมาเข้า pain point นะคนที่นอนไม่หลับเขาบอกว่าสมัยก่อนเลยเขาบอกให้นับแกะ นึกออกว่านับแกะไงแต่ใครนับแกะแล้วไม่หลับวิธีการคือเผื่อเอาใช้ในอนาคตนะผมใช้อยู่ใช้ได้จริงไปให้นับแกะกระโดดข้ามดั้งตัวเอง
หืม
หืม
ให้นับแกะกระโดดข้ามดั้งตัวเองนึกออกว่านอนอยู่ปุ๊บนับเลยให้มันกระโดด1ตัว2ตัวโดดเงี้ยกระโดดข้ามดั้ง ผมทำมาไม่เคยถึง100หลับ อันนี้หลับง่ายนะอันนี้นอนไม่ใช่นอนไม่หลับไม่เกิน10อ่ะ ลองไปทำดู แผนที่สอง อันนี้เพิ่งไปรู้มาแล้วก็ลองทำมันก็ได้ผลเหมือนกันก็คือคนไหนนอนไม่หลับเขาบอกว่าใช้วิธีการกำหนดการหายใจ เพื่อให้ร่างกายได้พัก ไม่ได้พุทโธพุทโธนะหายใจก็คือเขาบอกง่ายๆเลยก็คือเข้าสี่ออกสี่ หมายถึงหายใจเข้าปุ๊บ กั้นไว้4 วิ แล้วก็หายใจออก4 วิ ผมก็นั่งฟังพอดแคสต์ก็ทำไปก็บอกนึกถึงถ้าเมื่อเราออกกำลังกาย เราออกกำลังกายปุ๊บเราจะหายใจไม่ทันเงี้ย สังเกตว่าการหายใจแบบนี้คือเรานอนหลับไหม มันไม่มีโอกาสได้นอนหลับเพราะว่ามันเต้นตลอดเวลามันหายใจเร็วแต่ถ้าเราทำให้ร่างกายเรานิ่งเขาบอกร่างกายเราควบคุมได้ถ้าร่างกายเรานิ่งค่อยๆหายใจเข้านับ4 วิหายใจออก4 วิปุ๊บร่างกายมันจะเบาขึ้นมันจะหลับเองมันสำหรับใครที่นอนไม่หลับเราเอามาแชร์เผื่อไปทำดูเนาะ
ออกกำลังกายก่อน
สั่ง
ออกกำลังกายนอนทำอะไร
ชุดอะไรไอ้ตุน มันไม่ใส่หรอก
เหนื่อย เหนื่อยเพลีย อาบน้ำนอนเลย ได้ อันนี้คือลักษณะการใช้พลังงานให้มันเพลียๆไปออกกำลังกายหนักๆไปเพลียๆอาบน้ำเสร็จสบายแล้วก็นอนได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
แล้วแต่
ทีนี้มาหา Unique Selling Point USP USP เคยสอนไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วUSP ก็คือ จุดเด่นของสินค้า ถ้าผมถามจุดเด่นของสินค้าเช่น ถ้าเป็นยาดมโป๊ยเซียนจุดเด่นของมันคืออะไร
ได้ทั้งดมได้ทั้งทา
ฮะ
ได้ทั้งดมได้ทั้งทา
ถูกแต่มันต้องชื่อเสียงมันคืออะไร ถูกแล้วแต่มันคำมันคือคำว่า ยาดมตาโป๊ยเซียน
ใช้ดมใช้ทา ใช้ดมใช้ทาหลอดเดียวกัน
ใช่ครับถูก ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันที่บอกใช้ดมใช้ทาได้มาถูกแต่เขาบอกใช้ดมใช้ทาหลอดเดียวกันแสดงว่าเป็นนี้สมมุติผมอยากทำยาดมตาโป๊ยไก่บ้างยาดมตาโป๊ยไก่ใช้ดมใช้ทาหลอดเดียวกันถามว่าโป๊ยไก่จะรอดไหม
ใส่ทางอะ
ไม่รอด
ว้าว
คือเราดูเลยว่าอันนี้ยกตัวอย่างเห็นภาพคือบอกเราจะทำยังไงที่จะทำให้เขามาดูเราไม่ดูเขา รายการที่เราทำอ่ะ ผมบอกทำรายการครับเป็นบอร์ดเกมให้คุณ7 คนอ่ะนั่งเรียงหน้ากระดานอย่างเงี้ย แล้วก็ใครแพ้ก็ไปให้กินเหล้าเป๊กเหล้าเป๊กเหล้าเป๊กเงี้ยคนรู้ว่าเอาจากไหน โอฮาน่าบอกว่าทำไมโอฮาน่าถึงใช้ รูปแบบกล้องที่แบบว่า นั่งเรียงหน้ากระดานเพราะว่า รายการอื่นไม่มีคนทำนึกออกว่านี่เป็นรายการแรกที่เป็นแบบนั่งเรียงหน้ากระดานแบบ7 คนนี้นะแล้วก็ทำมาตลอดจนกระทั่งเป็น signature ของบริษัทนี้ เพราะนั้นต้องพยายาม USP คือจุดขายนั่นเองจุดขายทำไงให้มันน่าสนใจมันไม่เหมือนใครนี่จุดขายมีหลายแบบใน YouTube เนาะ มันต้องมีความแตกต่างจำง่าย อธิบายได้ เชื่อมโยงบุคลิก แล้วก็ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย สุดท้ายก็ต้องตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายอยู่ดีอะ USP ของแจ็คแป๊บโฮก็คือทำอะไรแบบแกล้งชาวบ้านทำอะไรแบบพิเรนพิเรนหน่อยที่คนอื่นไม่กล้าทำแต่ว่าทำอย่างเงี้ย แล้วคนก็ชอบดูอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะทีนี้ในการคิดก็มีหลายแบบ ที่มีที่ใน YouTube นะสรุปมาให้ดูคือหนึ่งดูจาก personality ตัวบุคคล บางครั้งรายการพอบอกชื่อพิธีกรมาปุ๊บ รู้แล้ว เช่น ซุปเปอร์หม่ำอย่างเงี้ยรายการต้องยังไง อาจจะต้องตลกและเพราะมีคนหม่ำมาช่วยนึกออกว่าไอ้นี่เขาเรียกใช้ character คนมาเลย เช่น ผมบอกว่าผมให้แจ๊สชวนชื่น ไปเป็นพิธีกรโหนกระแส แจ๊สนั่งปุ๊บแค่สวัสดีตลกไหมล่ะ ก็ขำแล้วมันเห็นไหมนี่ personality คือบุคลิกภาพมันไม่ให้ เพราะนั้นแล้วการที่มีบุคลิกภาพใครมีที่มีบุคลิกภาพเด่นๆชัดเจนน่ะมันทำให้รายการนั้นเด่นขึ้นมาด้วยโดยอาจจะต้องคิดอะไรเยอะ เช่นถ้าสมมติ ดาราตลกเห็นชัดเจนนะมันจัดรายการตลกก็มาดีครับมันมาทั้งแก๊งอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วมันตลกแน่อย่างนี้เป็นต้นเนาะ หรือคนไหนที่พูดแล้วสนุกพูดแล้วน่าสนใจเช่นใครพูดสนุกบ้างครับ โน้ตอุดมกันนะโน้ตอุดมชอบ talk แต่วันดีคืนดีโน้ตอุดมไปเป็นนักข่าว ถามว่าข่าวจะน่าเชื่อถือไหม มันก็ไม่น่าเชื่อถือเพราะเขาเป็นแบบเหมือนตลกมาก่อน หรือทางกลับกันเราเอาคุณกิตติสิงหาปัตย์ สวัสดีครับคุณกิติเนี่ยรายการข่าวสามมิติอะไปเล่นตลกเนี่ย มันก็ดูแบบยังไง มันก็ดูแบบไม่เข้านึกออกป่ะเพราะนั้นบุคลิกภาพแต่ละคนก็สามารถเป็น USP ได้ให้เห็นได้ ความเชี่ยวชาญ รายการที่มีความเชี่ยวชาญ คนไหนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งเยอะๆเนี่ยมันสามารถเป็น USP ได้ เช่น cast เกมเงี้ยไอ้ cast เกมช่องสีแดงชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ เห็นป่ะอันนั้นเนี่ย คนไหนชอบเล่นเกม cast เกมเก่งๆให้คนดูเยอะเนี่ยคนก็มา หรือคนไหนชอบเล่น Roblox แบบเยอะๆคนชอบดูเด็กๆชอบดู Roblox เนี่ยอ่ะก็นั่ง cast เกมไปประสบการณ์ หรือคนไหนชอบเทคโนโลยี มีอะไรออกมาใหม่มาโชว์ผมชอบดูของช่อง ชื่ออะไรซีอ่ะผู้หญิงอ่ะ นะ หรอไม่รู้เหมือนกันหรือทีที่เป็นเทคโนโลยีอ่ะที่แบบ เอาไม่ใช่ ที่แบบว่าโทรศัพท์อะไรออกมา อะไรออกมาใหม่ๆ vision อะไรปุ๊บเขาจะไปรีวิวไปมาให้เราดูก่อนประมาณนี้ ก็คือเป็นนักข่าวเลยแต่เป็นนักข่าวถ่ายเทคโนโลยีประมาณนี้อันนี้ผมก็ชอบดูไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ถ้าความเชี่ยวชาญมาตั้งก็เป็นจุดเด่นได้เช่นเดียวกัน ต่อไปรูปแบบรายการ อันนี้จะเป็นไม่ใช่เกี่ยวบุคคลแล้ว จะเป็นรูปแบบรายการ อันนี้ซึ่งพวกเราสามารถทำได้ ก็คือรูปแบบเป็นแบบไหน สั้นกระชับ เป็น cinematic ไหมเป็นแบบเวอร์วังอลังการหนังไหมตัดต่อเร็วไหมหรือว่าเล่า 60 วิเล่าได้ครบ เพราะในปัจจุบันเราใช้ Reel เราใช้ story มันแค่อะไรเต็มที่ก็1 นาทีกำลังดีใช่ไหมต่อให้เป็น TikTok มันเปิดได้ เฮ้ย TikTok เนี่ยใครเล่นบ้าง มันแต่ละคนอ่ะโพสต์ความยาวไม่เท่ากันใช่ไหม ถ้าใครแบบเพิ่งเล่นก็แค่1 นาที2 นาทีเงี้ยเหรอ
จริง
เรากำหนดเองได้เหรออ๋อเหรอว่าโพสได้เท่าไหร่เหรอ
สูงสุด10 นาที
แต่อย่างนี้ บางคนก็โพสได้เป็นแบบเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะ
เหมือนมันจำกัดอยู่นะคะอาจารย์ว่าแบบได้เท่าไหร่
เออมันจำกัดแต่หมายว่าแต่ผมเข้าไปเล่นปุ๊บเนี่ยผมจะไม่สามารถโพสได้เกิน1 นาทีไงสมมุตินะแต่จำตัวเลขไม่ได้คนไหนที่เล่นมีชั่วโมงเยอะหน่อยก็จะยอดฮิตได้เยอะกว่า นะพวกนะเอาเหรอครับ ครับ เออใช่ <laughs> ลืม ได้เดี๋ยวตอนสอนเสร็จเดี๋ยวไปโอเคครับสวัสดีครับ ลืมแล้ว โน้ตก่อน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ จริงๆนะครับ
ถือแล้ว อืม
เพราะฉะนั้นรูปแบบรายการก็สามารถทำให้รายการเราดูเด่นขึ้นมาได้เหมือนกัน ต่อไป visual การทำให้รายการมีจุดเด่นอย่างที่บอก visual ก็คือการนำเสนอเนาะเห็นภาพ เช่นโลโก้มาสีแดง โลโก้มาสีนี้ตัวอักษรเป็นแบบนี้ นอกจากการสร้างแบรนด์ปุ๊บมันยังเป็น USP ได้ด้วย มุมกล้องที่ไม่เหมือนใครเสียงภาคที่เป็นเอกลักษณ์ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น USP คือสิ่งที่นำเสนอตัวตนออกมา ก็เป็น USP ได้เช่นเดียวกันเนาะมุมกล้องเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างไปแล้วของโอฮาน่าทำไมเขาต้องมานั่งเรียงหน้ากระดาน นั่งเรียงไปเรียงมาจนกระทั่งเราจับภาพได้ถ้าใครมานั่งเรียงหน้ากระดานแบบนี้ปุ๊บ เหมือนก๊อปโอฮาน่ามาใช่ป่ะเออนี่เหมือนกัน หรือเสียงภาพ ทำไงภาพมันน่าสนใจภาพมันดูแล้ว ถ้าเหมือนดราม่าใครเคยดูที่มันดราม่าภาคซูเปอร์แมนใช่ไหม เออ
ไม่เห็นหัวนอนแล้วเนี่ย
คือเขาเอาไอ้ซีนนั้นมาใช้แค่ซีนนั้นฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันอะไรเขาน่ะเออแล้วก็กลับที่เป็นซีน original กับซีนเนี้ย มันแย่นะเลยเหรอ แย่ไหม แย่เหรอ
สำหรับแฟนดีซีก็
แย่แล้วแฟนซีจะแย่เออคุณเวลาคุณดูแล้วพวกนี้อย่าเพิ่งไปแบบเขาเรียกอะไรนะ เคยเป็นมาแบบว่าจริงๆไม่แย่แต่พอคนอื่นบอกว่าแย่ เราก็จะแย่ตามเออประมาณนี้พยายามอย่าโดนโซเชียลอะไรอย่างนี้นะเราเรียนทางด้านสื่อแล้วก็ต้องนิดนึงนะ ต่อไปเป็นรายการที่สร้างความโดดเด่นโดยการใช้การแก้ไขปัญหา รีวิวของ สำหรับงบน้อยทำอาหารสำหรับคนอยู่หออะไรเงี้ยเป็นปัญหาว่าเฮ้ยปัญหามันดูหอกินอะไรดีวะทำรายการอาหารคนอยู่หอเงี้ยก็ได้เห็นป่ะเอาง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะเอาของที่เหลือๆอยู่ในหอทำได้ไหมวันนี้เป็นต้นซึ่ง ตอนนี้ผมกำลังตามเพจที่พวกทำอาหารที่แบบ1 นาทีเคยเห็นป่ะที่เอาอะไรมาโยนมาโยนมาโยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าเตาอบนู่นนั่นเนี่ยมันเริ่มมีออกมาเยอะแล้วซึ่งเมื่อก่อนทีรายการทำอาหารนานไหมมันนานมากเดี๋ยวนี้คือมันตัดชับชับชับแค่1 นาทีได้ขนมมาแล้วแล้วกินกันได้แล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ มา ทำงานครับผม มาเวลา